จากเห็ดนางรมทอง เห็ดนางรมดำ และเห็ดนางนวลชมพู กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท สู่แคปเห็ดสามอย่าง กิโลกรัมละ หกร้อยยี่สิบห้า บาท สร้างมูลค่าเพิ่มได้มากกว่า หกร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชุมชนต้นเรื่องของเราในวันนี้คือ ชุมชนเมืองการง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ชุมชนที่มีวิสาหกิจชุมชนบ้านถุงเงินฟาร์มเห็ด ฟาร์มเห็ดมาตรฐานเกษตรปลอดภัย จี เอ พี
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุกัญญาแก้วศรีนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าพี่แหม่มค่ะ ก็ก่อนที่โครงการออมสินยุวพัฒน์จะเข้ามา ที่วิสาหกิจชุมชนบ้านถุงเงินฟาร์มเห็ดนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยพี่แหม่มอะขายเห็ดสด แล้วก็มีเห็ดสดที่ดอกสดของพี่แหม่มอะก็จะถูกคัดไซส์ มันก็จะมีเห็ดที่ตกไซส์อะเยอะมาก เนื่องจากว่าเป็นเห็ดดอกใหญ่ เห็ดที่แบบแก่เกินไป บางทีเราไปเก็บแล้วมองพลาดไปอะไรเงี้ยค่ะ พอมีเยอะขึ้น เราก็เริ่มต้องมองหนทางแล้วว่าจะทำยังไงให้สิ่งนี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น บวกกับตัวเองเป็นคนชอบทานเห็ด แล้วก็เป็นคนที่ทานเนื้อสัตว์น้อยอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็เลยใช้เห็ดอันนี้เป็นหลัก แล้วการการที่พี่แหม่มแปรรูปก็คือมันได้เพิ่มมูลค่าแล้วก็ทำรายได้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มเยอะมาก ค่ะ ผลิตภัณฑ์เห็ดแปรรูปต่างๆของเราก็จะมีตั้งแต่น้ำพริกเห็ด ข้าวเกรียบเห็ด เห็ดสมุนไพร ผัดไทยเส้นเห็ดที่จำหน่ายขายสดอยู่แล้ว แล้วก็ได้รับการพัฒนาเป็นเส้นแห้งพร้อมซอสผัด เริ่มเริ่มตันในความคิดว่าจะแปรรูปเป็นอะไรต่อไป ก็เลยได้โครงการนี้มาก็เลยมานั่ง ปรึกษากับอาจารย์พร้อมกับน้องๆนะคะ แล้วก็เล็งเห็นว่าผัดไทยของเรากำลังไปได้ดี แล้วก็จะสังเกตเห็นจากลูกค้าที่ลูกค้าจะไปซื้อแคบหมูอ่ะมานั่งทานกับผัดไทยก็คือเหมือนทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยตกลงกันว่าเราลองมาวิเคราะห์แล้วก็เริ่มทำเป็นแคบเห็ดค่ะ แคบเห็ดเนี่ยมันจะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ลดแป้งเพิ่มโปรตีน มันจะเอ่อต้องบอกว่ามันจะไม่ได้แข็ง แต่มันจะมีรสชาติกรอบเนื้อสัมผัสก็จะคล้ายๆหมู แต่ว่า ไม่มีกลิ่นของหมู <laughs> มันไม่มีหมูค่ะ และที่สำคัญก็คือเราใช้เห็ดจากฟาร์มเราที่เป็นเห็ดสามอย่าง ค่ะ
ชื่อเป็ดนะครับ เป็นผู้จัดการฟาร์ม ก่อนอื่นเลยเราต้องขอ ขอบคุณนะครับสำหรับโครงการออมสิน ยุวพัฒน์รักถิ่นนะครับ ที่เข้ามาช่วยสนับสนุนโครงการนี้ ซึ่งผมมองว่าโครงการนี้มันสามารถต่อยอดให้เราไปได้อีกเยอะมาก ซึ่งเราหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากธนาคารออมสินกับโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ เพราะเรามีคุยกันกับสมาชิกกลุ่มว่าเราจะต่อยอดยังไงให้มันไปได้ไกลที่สุด ซึ่งมันจะไปไม่ได้ถ้ามันขาดผู้ใหญ่สนับสนุนอย่างธนาคารออมสินนะครับ ช่วยสนับสนุนกลุ่มนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ